สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล1 2 3 4สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 นะครับ แรม1ค่ำเดือน 8 ปีมะโรงวันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ นะครับ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ วันนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะ ใส่ไข่ด้วยนะ ไฟแรงมากครับ ไฟร้อนแรงคนธาตุไฟเนี่ย คุณมีพลังงานเต็มที่ นะครับ ส่วนคนธาตุดินเนี่ย สบายรับทรัพย์อื้อ โอ้ยยังมีความสุขนะ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรมากมายเลย นะครับ แหมไม่ธรรมดาเลยนะ ธาตุไฟก็ลุกโชติช่วงชัชวาลดีอยู่แล้ว วันนี้นะครับก็ พูดถึงความฝันแรม1ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย นะครับ ในดวงชะตาและวันนี้อย่าลืมเป็นวันเข้าพรรษาแล้วนะครับ ดูปฏิทินนะวันเข้าพรรษานะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ เข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมนะดีที่สุด นะครับจะได้หมดทุกข์สักทีหนึ่ง นะคุณบางทีคุณมีอุปสรรคมีเคราะห์กรรมอันนั้นก็เป็นกรรมส่วนตัวของแต่ละคนก็ มันก็ไม่เหมือนกันนะ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับในการแก้กรรมแก้อะไรเนี่ยมันสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะครับว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแก้แล้วหายปุ้งทันทีเลยไม่ใช่นะอันนั้นมันเวอร์ไปแล้วนะครับ อันนี้ <coughs> ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การ นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์ นะครับชนะศัตรู สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์ อายุยืน ตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมัน ในวันอาทิตย์จะเสียโฉมในดวงชะตา นะครับนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมานะครับท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลนู่นนี่นั่น ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูบ้านเลขที่นะครับ นะดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ นะครับหลายคนก็ถามว่า จะไปซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อ ห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ซื้ออะไรเงี้ยนะ ควรดูอย่างไร ถ้าคุณไม่รู้ข้อมูลอะไรคุณ เอาง่ายๆแหละ คุณก็ไปถาม คุณก็ไปหาข้อมูลนะว่า ห้องนี้บ้านนี้แต่ก่อนใครอยู่ ทำไมเขาถึงขาย ใช่ไหมถ้าเขาขายไปซื้อบ้านหลังใหญ่โตกว่าเก่า ดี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  คุณซื้อเลยเช่าเลยนั่นเลยจัดการเลยแสดงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยให้คุณนะครับ ให้คุณถือว่าดีนะใครอยู่แล้วรวยอ่ะคุณอยู่ไปเถอะ นะแต่ถ้าบ้านหลังไหนที่โอ้โห คนอยู่มากี่คนก็เป็นหนี้เป็นสิน ติดคุกติดตารางมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งตีโอ้โหไม่ไหวเลยนะเห็นไหมเหล่าคงตีจุยก็บอกแม่ไม่ไหวนะ <laughs> นะ คุณก็ต้องดูว่าคุณต้องดูว่าคนที่อยู่ก่อนหน้าเนี้ย เขาไปดีไหม <laughs> พูดเหมือนไงวะมันไปที่ชอบที่ชอบไหมเขาไปดีไหม ถ้าเขาไปดีแล้วคุณค่อยซื้อที่นั้นซื้อบ้านนั้น ซื้อห้องนั้นดีที่สุด นะครับในดวงชะตา นะอันนี้คือเทคนิคนะเล็กๆน้อยๆอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ นะครับการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นะครับอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ปัง ได้ CMC ใบที่ 77 นะครับแต่โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะ จะมีอุปสรรคขวากหนามขวางกั้น ทำให้ท่านเนี่ยติดขัดนะท่านจะต้องตั้งสติแล้วก็ต้องมีสตังค์ให้มั่นคงถอยหลังกลับมาตั้งหลักก่อนจึงจะดีในดวงชะตาของคุณ นะครับไม่ควรที่จะก้าวไปข้างหน้าในอย่างรีบร้อนนะ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณหวัง ขอให้คุณอดทนรอคอยก่อน นะครับแล้วก็ดวงชะตาของคุณในเรื่องของ ธุรกิจค้าขาย ของท่านในช่วงนี้เนี่ย นะครับก็จะมีแต่ปัญหา นะครับผลกำไรไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง นะครับคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ส่วนความรักก็เป็นเพียงรักเขาแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้น นะตบมือข้างเดียวบ่ดังบ่ดังไม่ได้นะครับในดวงชะตา มาพูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานเนี่ย สมัครงานยังไม่ได้นะครับวันนี้ยังไม่ได้คุณต้องรอคอยต่อไป พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบ คะแนนสอบช่วงนี้ไม่ดีนะครับไม่ดีนะ ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็จะหายนะหายช้านะดวงคุณต้องอดทนตั้งใจในการรักษา โรคที่ควรระวังเกี่ยวข้องกับวัณโรค หลอดเลือดแข็งตัว นะ แล้วก็ โรคทางสมองต้องดูแลสุขภาพนิดนึง ในดวงชะตา นะครับนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมานะครับ จะมาพูดถึง ตาม ดวงชะตาตามวันเกิดนะครับพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีฟ้าฟ้าไม่ดี นะครับในดวงชะตา สีที่ดีก็จะมี สีแดงเขียวชมพูม่วงดำสีดีสุดก็คือสีเขียวครับโอ้โห สีเขียวดีสุด แหม ไม้ก่อเกิดไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่เขียวได้ จะนำโชคลาภมาให้กับคุณ นะครับตามทักษะดวงไทยนะคุณสามารถใส่สีเขียวได้จะมีโชคลาภ นะครับอันนี้ทิศที่ดีคือทิศใต้นะทิศที่ไม่ดีคือทิศเหนือประจำในวันนี้ นะครับตัวเลขนำโชคเนี่ยก็จะมี3 4 7 3 4 7 ได้ นะ ต่อมานะครับ ชาวลัก คนเกิดวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างขณะที่พูดก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอ นะครับต่อมาคนเกิดวันจันทร์ให้ระวังปัญหาสุขภาพ ต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารเบาหวานลำไส้ ต่อมาคนเกิดวันอังคารเนี่ยจะมีคนให้ความเคารพศรัทธาเชื่อถือเกรงอกเกรงใจคุณ นะครับคนเกิดพุธกลางวันดีมาก นะในเรื่องของการติดต่อสื่อสารสื่อทั้งหมดเนี่ย จะนำเงินนำทองมาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นออนไลน์โซเชียล WhatsApp Hi5 TikTok ให้เต็มที่ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์เนี่ย นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมั่นคงมีโอกาสในเรื่องของที่ดินบ้านที่อาศัยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องการเรียนการศึกษา หาความรู้นู่นนี่นั่นเนี่ยนะ ก็ขอให้อดทนนะทำให้ดีที่สุด อย่าไปซีเรียสมากมายคุณจะไปตั้งความหวังทำไม่ได้ก็เกิดความทุกข์ หลายคนมาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยคุณคาดหวังเรื่องการเรียนการสอบคุณไม่ได้คุณปวดหัว ไมเกรนขึ้นหัวเครียดคิดมากทุกข์เศร้า มันคุณไม่ต้องไปคิดมากนะเอาให้ดีที่สุด คุณคิดจะเอาให้ผ่านก็พอ <laughs> Work to เดาเนี่ยแหม ผ่านก็ดีใจตายหาแล้วนะ คุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมายนะก็แล้วแต่นะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาจะการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี จากมิตรนะครับสายมูนู่นนี่นั่นผู้มีอิทธิพลอย่างเต็มที่ ประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับในเรื่องของการเงินการทองคุณไม่ค่อยดีติดขัดมีอุปสรรคความรักไม่ดีมีหนี้สินถูกนินทากาเล เป็นธรรมดานะถ้าเขา คุณถูกนินทาแสดงว่าคุณเป็นบุคคลสำคัญ ในชีวิตของเขาเนี่ยนะเขาถึงนึกถึงคุณนะ ไม่ธรรมดาเลยนะ <laughs> บางคนบอกไม่นึกถึงก็ดีแล้ว <laughs> อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้นะครับวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะ วันนี้ดาวพุธยังเสียอยู่นะครับพุธเสียอยู่แล้วก็ดาวจันทร์ย้ายช่วง 6 โมงเช้า 44 นาที จันทร์เข้าราศีมังกรเล็งชาวกรกฎ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับตำแหน่งก็เป็นจันทร์อดีศร ถือว่ามีเสน่ห์ดีในดวงชะตา นะครับแล้วก็พระจันทร์ก็จะเพ็ญช่วง เวลา 17:13 น.นะพระจันทร์เพ็ญเนี่ย ถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตา นะครับจะมีโชคลาภก็ขอให้คุณโชคดีนะ ชาวราศีมังกรกับกรกฎเนี่ย วันนี้ก็ถือว่าดีในดวงชะตานะครับ ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ นะครับตาม ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว นะครับปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะวันนี้เนี่ยดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับควรใส่สีอะไรดีจะนำโชคลาภนะ วันนี้เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันเปี้ยศุกร์นะครับวันเปี้ยศุกร์นะ วันหมาไม่ถูกกับวันไม่ถูกกับมังกรในวันนี้ นะครับศุกร์ไม่ถูกกับสิงห์นะในดวงชะตาในวันนี้ก็คือเป็นวันธาตุไฟ นะครับไฟดวงอาทิตย์ขนาดใหญ่ร้อนแรงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับฟ้าสั่งให้ไฟเนี่ยมีกำลัง คนธาตุไฟดีอยู่แล้วนะครับลุกโชติช่วงชัชวาลดีในดวงชะตาเจอมิตรเพื่อนฝูงให้การสนับสนุนเจอพรรคพวกที่ดีนะครับ คนธาตุไฟดีนะคนที่ดี นะครับอีกก็คือคนธาตุดินครับ ไฟนั้นก่อเกิดดินคนธาตุดินเนี่ยสบายสบายเลยในวันนี้ ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายจะมีโชคลาภเงินทองได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตา คนธาตุไม้ก็ดีนะครับเพราะว่าไม้ก็ก่อเกิดไฟ ไฟก็ถ่ายเทให้กับไม้ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคนธาตุไม้ก็ดี นะครับแล้วก็ส่วน คนธาตุทอง <laughs> คนธาตุทองวันนี้เหนื่อยหน่อยนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเหนื่อยนะต้องอดทน นะครับแต่วันนี้ถ้าคุณใส่สีแดงเนี่ยคุณจะไปจากการฟ้าบางคนธาตุไฟเนี่ยคุณก็จะมีโชคลาภนะ แล้วก็ให้ คนธาตุไฟระวังนิดนึงธาตุน้ำครับ วันนี้เนี่ยถ้าคุณจะเอาเงินจากฟ้า ใส่สีฟ้าเทียงตัง ใส่สีฟ้าน้ำไปดับไฟครับถือว่าเป็นโชคลาภ นะไปพิฆาตมีเงินมีทองเข้ามานะครับการงานต่างๆวันนี้ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกตั้งเตาไฟ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบห้องครัวกรงสัตว์ เหมาะกับกิจกรรมทาสีบ้านซ่อมแซมขุดดินฝังศพเปิดร้าน แต่งงานตั้งเตียงนะครับในดวงชะตาวันนี้นะ ทิศมงคลก็คือทิศตะวันตก นะโชคลาภ มงคลตะวันตกเฉียงใต้ โชคลาภตะวันตกนะครับช่วงเวลาที่ดีก็คือตี 3ถึง7โมง 11โมงถึงบ่ายโมง1ทุ่มถึง3ทุ่ม นะครับสีเสริมประจำวันแดงส้มชมพูม่วง สีโชคลาภก็คือฟ้าน้ำเงินดำ นี่แหละครับคือสีที่จะไปเอาเงินจากฟ้า เพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำสบายสบายเลยวันนี้ คุณจะได้เงินจากฟ้า นะครับไปพิฆาต นะมันจะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยได้แบบง่ายๆหรืออาจเหมือนกับว่าไปทำงานแล้วได้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าวัดทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะเป็นผลดีในดวงชะตา นะ อันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาเริ่มราศีจับนะครับเริ่มชาวราศีเมษ คนเมษการงานคุณมั่นคงดีอยู่แล้วดาวประจำตัวคุณก็ถือว่าอยู่ในภพการเงิน นะคุณก็ยังหาเงินหาทองอยู่อย่างต่อเนื่อง ความรักไม่ดีการเงินมีรายจ่าย นะครับญาติพี่น้องบางส่วนก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ต่อมา ชาวราศี <coughs> พฤษภ คนพฤษภการงานคุณวันนี้เป็นอย่างไรโอ้การงานดีครับนะพูดคุยติดต่อเจรจาราบรื่นประสบความสำเร็จเจรจาขอความช่วยเหลือเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่ก็ได้ผลดี นะครับส่วนการเงินก็มีโชคมีเงินมีทอง นะครับให้ระวังชื่อเสียงด่างพร้อยนิดหนึ่ง นะครับ ต่อมาชาวราศี เมถุน คนราศีเมถุนถือว่าการงานเนี่ยนะครับก็ยังเป็นวินาศอยู่นะไม่ต้องไปซีเรียสค่อยเป็นค่อยไป นะครับในดวงชะตาความรักก็ต้องประคับประคองนะอย่าทะเลาะเบาะแว้งต่อกัน ในเรื่องของการเงินเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวพระจันทร์คุณก็ มีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่นะวันนี้คุณอาจจะไม่สบายนะครับ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ต่อมาชาวราศีกรกฎคนกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาวอังคารในวันนี้เนี่ยนะก็ถือว่า ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังปัญหาด้านอุปสรรค นะในเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินครับ ในดวงชะตาเนี่ยแต่ว่าการลากินีกุมรักก็ระวังความเสียหายนิดนึง นะครับจากญาติพี่น้อง นะหรือคนใกล้ชิดเนี่ยคุณต้องระวังนิดนึงนะครับ ส่วนความรักก็ยังไม่ค่อยดีนะ ต่อมาชาวราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายเข้าไว้ นะครับอย่าไปแบบลุยอย่างเต็มที่ ค่อยเป็นค่อยไปดีที่สุดเพราะการงานการเงินคุณ อยู่วินาศเนี่ย นะครับมันไม่สามารถควบคุมอะไรได้ นะก็ขอให้อดทนนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะแต่ยังไงคุณก็ผ่านพ้นได้อยู่แล้วนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ คนราศีกันเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตของคุณเนี่ย ในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดาวพุธคุณเนี่ย ก็อยู่ราพะวันนี้พุธดีครับจะมีโชคครับ แต่ลาภและผลประโยชน์ในวันนี้มันจะไม่เป็นไปตามที่คุณตกลงกันไว้ นะครับจะได้มากได้น้อยนี่ก็สุดแท้แต่จะไม่ได้ตามเป้า ไม่ได้ตามเป้านะครับดวงชะตาให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นิดนึง นะครับในดวงชะตาก็ขอให้อดทนนะชาวราศีกัน นะครับต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล คนราศีตุลเนี่ยการงานในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีงานเข้ามาให้คุณทำโน่นนี่นั่น นะให้ดีขึ้นส่วนการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับดวงคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาในเรื่องของการงาน นะครับเนี่ยมันจะมีปัญหาให้คุณเข้ามาต้องแก้ไขอีก ให้ดีขึ้นของชาวราศีตุลนะ ต่อมาชาวราศี พิจิก คนพิจิกเนี่ยวันนี้ดาวศุกร์ไม่ดีต้องระวังเครดิตชื่อเสียง บางคนถูกใส่ร้ายใส่ความมาต้องระวังนิดนึง ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับจะมีเงินเข้ามาหาคุณ ขยันแล้วรวยประสบความสำเร็จ นะคุณก็อาจจะคิดมากนิดนึงนู่นนี่นั่นในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย นะครับแต่ว่าให้พยายามไหว้ สวดมนต์พระนิดนึงนะครับจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู คนราศีธนูเนี่ยถือว่าการงานของคุณเนี่ย อิทธิพลดาวพฤหัสดาวพุธก็อยู่มรณะก็ยังไม่ค่อยดี นะครับในเรื่องของงานคู่สัญญาเจรจาก็ต้องระมัดระวัง ระวังคำพูดนะครับการเงินของคุณวันนี้ได้เงินครับประสบความสำเร็จ การเงินดี นะพยายามอย่าอยู่บ้านนะครับต้องเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเดินทางออกไปนู่นไปนี่ไปนั่น นะคุณจะได้ไม่หงุดหงิด นะครับถ้าคุณอยู่บ้านตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรค นะบางคนก็มีเรื่องยุ่งๆบางคนก็อาจจะไม่สบายก็ได้ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรดวงชะตาคุณให้ระวังนิดนึงปัญหาอุปสรรคเพราะกาลกินีอยู่ภพปัตตนิ ให้ระมัดระวังความเสียหายมีปัญหาเรื่องเข้าใจผิดกัน นะครับส่วนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่ภพการเงิน นะครับคุณก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะหาเงินหาทองอยู่อย่างต่อเนื่อง พูดคุยเรื่องเงินเรื่องทอง ไม่รู้คุยอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ยไปยืมตังค์หรือไปอะไรคุยอ่ะ ดีครับราบรื่นไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร ของชาวราศีมังกรนะ ให้ระวังเรื่องงานนิดนึง ต่อมาชาวราศีกุมภ์ คนกุมการงานคุณดีอยู่แล้ว นะครับมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมีเงินมีทอง ความรักยังไม่ค่อยดีเพราะคู่เป็นอาริ นะครับให้ระวังปัญหาในเรื่องของบริวาร นะการเงินเนี่ยก็ต้องขยันให้มาก จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามานะครับของชาวราศีกุมนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนมีนการงานของคุณวันนี้เนี่ย นะครับคุณต้องอดทนนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะแล้วมันก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ส่วนการเงินทำธุรกรรมก็ผ่านประสบความสำเร็จวันนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาบริวารนิดนึง นะครับคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยนะ ของชาวราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง12ราศีนะถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ